Comeback กลับไปคบกับแฟนเก่า จริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับจริง ก็ ใช่ครับใช่ โหถ้าถามว่าทำไมเนี่ยผมผมตอบตอบยากเลยอะแต่มีความรู้สึกว่าเรา ในช่วงเวลาแรกคือเหมือนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราเรียนรู้กันอยู่ ก่อนที่เราจะมีปัญหาแล้วก็เลิกกันไป
อืม
แต่ก็พอกลับมาครั้งนี้ก็ดีดีกว่าครั้งแรกเยอะมาก
อืม
ก็เหมือนว่าเรา แยกทางกันไปเรียนรู้ตัวเอง น้องเขาก็ไปเรียนรู้ของเขาอะไรอย่างงี้
อืม
ซึ่งเราเองเราก็ได้ทบทวนตัวเองมาพอสมควรแล้วเลยพอกลับไปคุยกันก็กลับมาคุยกัน
เออ
คบเหมือนเดิมครับ
แต่ว่าฝั่งเราเป็นฝั่งที่แบบเดินหน้ากลับไปลองศึกษาไปเปิดใจคุยกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ครั้งนี้ทำไมมันดีกว่าครั้งก่อนเพราะอะไรเราโตขึ้นหรือว่าไงฮะอินดี้
คือผมมีความรู้สึกว่าตอนตอนในช่วงในช่วงเวลาแรกอะมันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นต้องเล่าต้องเล่าย้อนก่อนว่าเป็นช่วงเวลาล็อกดาวน์
อืม
เป็นช่วงเวลาล็อกดาวน์ครั้งแรกซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับน้องบ่อยมากทำอาหารกินที่บ้านออกกำลังกายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีชวนไปวิ่งที่สวนอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นเหมือนทำกิจกรรมด้วยกัน
อืม
แล้วคือตอนนั้นน่ะมันไม่ได้มีเวลาที่แยกแยกกันสักเท่าไหร่เราก็เลยไม่รู้ว่า space ระหว่างความห่างถ้าแยกกันปุ๊บจะเป็นยังไงเพราะเราแบบใช้ชีวิตเรียนรู้อยู่ด้วยกันปกติ แต่พอห่างกันไปในตอนนั้นก็เหมือนเราได้อยู่คนเดียว เราได้ทบทวนคนเดียว ผมก็อันนี้ผมไม่ทราบว่าว่าน้องเขาก็ทบทวนอะไรมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าตัวเราเราก็รู้
ครั้งนี้เราต้องแก้ไขจุด ที่มันเคยแบบมีผิดพลาดหรือไม่ถูกใจกันมันอะไรไหมคะ
อืม
นิดหนึ่งครับพี่นิดหนึ่งเพราะด้วยตัวตัวตัวธรรมชาติของของน้องเขาเองอ่ะเขาไม่มีปัญหาเรื่องการทำงานของผมอยู่แล้ว
เออ
คือซึ่งซึ่งถ้าถ้าของดีเองเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องการทำงานปุ๊บเนี่ย จะไม่มีปัญหาอะไรเลยในชีวิตเขาเพราะดีเป็นคนที่สบายๆง่ายๆอยากไปไหนอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นคือไม่เคยมานั่งจิกจู้จี้แบบฟิกอะไรอย่างงี้ก็คือแบบเรื่อยๆสบายๆครับ
ค่ะ อืม ระหว่างที่ช่วงที่เราแยกกันไปตอนนั้นมันก็มีข่าวว่าเราก็มีสาวคนใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยตอนนั้นมันต้องเคลียร์มันลำบากไหมที่แบบว่าเราจะต้องเหมือนแบบก็มีอีกคนนึงเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ไม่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 ถึงขั้นว่าเราเคลียร์หรือลำบากครับพี่เขาเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ว่าเราเราแบบ เปิดอะไรขนาดนั้นแล้วด้วยแล้วด้วยการที่ห่างกับน้องเขาไปคือเหมือนเราก็ไม่ได้ตัดขาดกับเขาเราไม่ได้ว่าเราแบบบล็อกทุกอย่างเขาติดต่อเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังมีคุย
อืมอืมอืม เออ
ถามไถ่เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่บางทีผมก็ ของแบบพวกรองเท้าพวก
เออ
เสื้อแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ใน <laughs> รถน้องเขาบางทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นแบบตัดขาดเลย
เออ
เราไม่ได้บอกว่าแบบ เลิกก็คือจบเลยไม่เอาแล้วอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ณตอนนั้นก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ถึงแม้แบบจะห่างกับสามี
ใช่ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนที่ตอนที่แยกแยกกันไปตอนที่เลิกกันไปตอนนั้นเป็นเป็นช่วงเวลาที่เรา อ่าเราไม่ได้เราไม่ได้เลิกกันแบบเกลียดอะพี่
อืม
คือไม่ใช่ว่าแบบ ผมไม่มีคนอื่นน้องไม่มีคนอื่นไม่เลย
อืม
คือเป็นเป็นการแบบเออคุยกันดีๆ
เออ
ตกลงกันดีๆเฮ้ยลองลองมีสเปซไหมลองแยกไหมอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ
ใช่ก็เลยไม่ได้แบบ ขาดกันอะไรขนาดนั้นใช่
เออ แล้วน้องคนที่เขาเข้ามาช่วงระหว่างขั้นกลางเราอะฮะ น้องชื่อปอนปะใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะครับ
เออเราเราบอกเขาไหมตรงๆว่าเออแบบ เราอ่ะเราจบกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปรีเทิร์นคนเก่า
คือเราเราก็บอกเขาตรงๆครับเราก็บอกตรงๆแต่ว่ามันมันก็เกิดเกิดเอ่อปัญหานิดนึงแต่เราก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหาที่กระทบกับกับเรามากสักขนาดนั้นที่ว่าเฮ้ยเราเราแบบ impact เราขนาดนั้นแต่ว่าเราก็คุยตรงๆครับพี่
อืม
เราไม่ได้เราไม่ได้ว่าเราเปิดเปิดแบบเปิดรับเขาขนาดนั้นเพราะด้วยตอนนั้นคือเราก็เพิ่งแบบแยก
เออ อือฮะ
กับแฟนของเราไป
ไม่เกี่ยวกับที่ว่าน้องเขามีข่าวว่าแบบเคยมีอะไรมีลูกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอินดี้
อะไรอย่างเงี้ย อืมโห ก็คือตอนนั้นน่ะตอนนั้นผมไม่ทราบ
อืม
คือคือให้พูดให้พูดกันตรงๆคือยอมรับเลยผมไม่ทราบจริง
อืม
ไม่ทราบเลยแล้วคือ moment แรก
ตอนที่คบกับเขาเหรอครับไม่ทราบ
ไม่ไม่ทราบ
อืม
ไม่ทราบแล้วเขาเลือกที่จะแล้วเขาเลือกที่จะไม่บอก
อืม
เขาเลือกที่จะไม่บอกผม
แล้วพอมีข่าว
แล้วก็ แล้วคือเขาก็ชวนคุยในเรื่องของนี้ว่าเออเราโอเคไหมกับการที่แบบมีถ้าแบบมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนแยบถามอ่ะใช้คำถามใช้แบบใช้คำพูดแยบถามดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมารู้อีกทีครั้งแรกเขาก็เลือกที่จะบอกอ๋อไม่มี
อืม อืม
ยังที่ยังเลือกที่จะแบบอ๋อไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งผมก็ทำงานอย่างเงี้ยปกติก็มายอมรับกับผมเลยเออที่ชวนคุยวันนั้นน่ะสรุปว่าเรามีนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไง
เราก็ตกใจไหม
คือมันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบอ้าวเออแล้วครั้งนั้นถามทำไมว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็พอมาพอมาครั้งที่สามก็ก็เหมือนกับเขาก็มาขอโทษเราว่าเอ้ยขอโทษนะที่โกหกหรืออะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ซึ่งผมก็ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเรื่องเรื่องแบบนี้มันมันมันใหญ่มากนะที่ไม่ควรจะมานั่งโกหกกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ใช่แล้วหลังจากนั้นคือผมก็เหมือนกับแบบก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกดีแต่ก็ไม่ยังไม่ได้แบบว่าตัดขนาดนั้น
อืม
แล้วพอมาก็กลับไปตกลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามเขาก็โยนเขาบอกว่าลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกเขานะ
อืม
แต่เป็นลูกของน้องเขา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือครั้งที่สามเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยไม่ละไม่ละ
เราก็เลยขอยุติความ
อืม
ใช่เราก็เลยยุติเลยใ
สัมพันธ์
อืมอืมอืม
ช่เพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมมีความรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันคือส่วนตัวเรามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
ค่ะ
เรื่องการมีลูกเรื่องการอะไรมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย
อืม
ค่ะ
คือผมไม่ได้มันมานั่งรู้สึกว่าคนนี้มีลูกแล้วไม่ดีนะผมไม่เคยไม่เคย judge ไม่เคยเลยเพราะเพราะว่าความคิดของของคนแต่ละคนผมเชื่อว่ามัน
อืม
ค่ะ
แตกต่างกันไปอ่ะ
อืม
อ่ะคนนี้อยากมีลูกเร็วคนนี้อยากมีลูกช้าผมผมไม่
อืม
judge ความคิดใคร
อืม
แต่ผมจะ judge ต่อเมื่อคนเนี้ยเดินเข้ามาแล้วโกหกผมแล้วเขาโกหกผมสามรอบ
ค่ะ อืมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ยุติ
ผมเลยยุติเลยใช่
พี่ขออนุญาตถามว่าเราเสียความรู้สึกอย่างเงี้ยคือกับคนนี้เราตัดขาดความสัมพันธ์เลยใช่ไหมคือไม่พร้อมที่จะติดต่อไม่พร้อมที่จะเป็นเพื่อน
ผมเสียความรู้สึก ผมเสียความรู้สึกตรงที่ว่าผมเสียความรู้สึกตรงที่ว่าบางทีคนมาด่าผมเนี่ยมาด่าว่าเฮ้ยอินดี้แม่งทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือผมก็อันนี้เป็นครั้งแรกผมต้องบอกพี่ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกมาพูด
อืม อืม
ว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงใช่แต่ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับน้องน้องน้องแฟนเก่าผมเลย
อืม เออ
คือเขาไม่ได้มานั่งแบบจี้ผมเขาไม่ได้มานั่งแบบกดดันไม่ได้ไม่ไม่เลยอันนี้คือเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องระหว่างแบบ
เออ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมกับเขาล้วนๆ
เออ อย่างคนที่เขาเข้ามาด่าเราเงี้ยเช่นเขาบอกว่าพอเรารู้ว่าผู้หญิงมีข่าวไม่ดีเราก็เลยเทเขาอย่างเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกไง
คือคืออย่างที่ผมบอกผมยืนยันเลยว่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าเขาแบบมีลูกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยพี่แต่ว่ามันเกี่ยวกับการโกหกอะ
โกหก
อืม
เท่านั้นเลยอะแล้วผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนอื่นก็มองว่าแบบเฮ้ยอะไรอะ
อืม
แล้วผมเชื่อเลยว่าแค่ครั้งแรก
อืม
ก็คงไม่แล้วอะคือเรื่องแบบนี้มันไม่ควรโกหกอะพี่เรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม เออ
มันมันไม่ควรโกหกอยู่แล้วอะมันเป็นเรื่องที่แบบสักวันก็ต้องรู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เรื่องต้องบอกเขาว่าเราได้มีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเนาะบอกคนที่ไม่เข้าใจที่มาด่าเราไง
เออ
ใช่ใช่ใช่คือคือผมก็ไม่ได้ไปว่าเขาเพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่รู้จริงๆเพราะผมเองผมก็ไม่ได้เคยไปนั่งแบบชี้แจง
อืม
เพราะผมมีความรู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันเป็นแบบเออเราเมื่อเราเคลียร์จบแล้วก็ตัดปัญหาไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
แล้ววันนี้ก็ move on มาที่ฟ้าใสแล้วก็ตอนนี้ก็คือจริงจัง
จริงจังครับใช่จริงจัง
แค่ไหนคะ
ครับจริงเหมือนกัน
เพราะว่า จริงจังจริงจังครับคือน้องเขาก็คือน้องเขาให้ space ในการทำงานเราด้วยน้องเขาเออเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ ไม่ตัดสินเราแบบ ให้ให้กดให้ความกดดันเราอ่ะคือไม่ว่าเราจะ love scene หนักหนาแค่ไหนหรือว่าแบบเล่นละครแบบ
อืม
ใน way นั้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้มานั่งแบบเฮ้ยพี่ดี้อย่านะอะไรอย่างเงี้ยคือให้
เออ
space เราเต็มที่
อืม
เลย space เต็มที่เลยใช่เพียงแต่ว่าเราต้องบอกเขา
ทำอะไรก็ทำเลย ค่ะ
ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ขนาดไหนเรื่องนั้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพ่อแม่เราล่ะครับว่าไงบ้าง
โอเคเขาเจอแล้วฮะ เจอแล้วพี่ก็คือกินข้าวเจอกันเรียบร้อยทุกอย่างโอเคเลยครับ
กลับมาครั้งนี้นี่หวังแต่ง
หวังแต่งไหมคือถ้าถามผมในใจลึกๆก็หวังใช่แต่คืออย่างอย่างที่บอกคือน้องเขาก็ยังเด็ก น้องเขาก็ยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ยังยังยังต้องเอ่อเริ่มที่จะทำงานเรียนจบแล้วเริ่มที่จะทำงานเริ่มที่จะเข้าสังคมของวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังจะอยากให้สเปซเขานิดนึง
ค่ะ
เราก็ดูเขาเหมือนแบบ เขาเป็นเหมือนน้องเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนแฟนในคนคนเดียวกันนะเหมือนเราก็ดูว่าเฮ้ย เขาเติบโตมายังไงเราก็ดูแลเขาเออเขาจะโตมาเป็นแบบผู้ใหญ่แบบไหนอะไรเงี้ยคือเราก็คอยติคอยแบบชี้แนะไปในทางที่ดีอะไรอย่างงี้ใช่
ค่ะ อ่าโอ
ให้เวลากับชีวิตเขามากกว่า